จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับผลรางวัลในงวดวันที่1กันยายนนี้ได้ออกรางวัลมาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณของเราก็ลดไปเยอะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับ งวดวันที่16กันยายนนี้ทางเราจะคิดค้นคำนวณใหม่ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันนะคะสำหรับสูตรคำนวณนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณสูตรเดินบน2สูตรนะคะก็เป็นสูตรคำนวณเก่าของเรานะคะก็เริ่มทำมาตั้งแต่งวดวันที่16สิงหาคมนี้นะคะก็สำหรับสูตรคำนวณของเราในคลิปนี้นะคะเป็นสูตรคำนวณเก่านะคะ สำหรับสูตรคำนวณนี้เดินบนก็ทางเราลงให้ตั้งแต่งวดวันที่16สิงหาคมนะคะ ผ่านมาก็3งวดมาแล้วนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับ คลิปนี้ ขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะสำหรับสูตรคำนวณเก่านะคะ ก็ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณโดยกันนะคะว่าเลขเด่นของเรานะคะแนวทางในงวดถัดมาคืองวดวันที่16กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะ จะรวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับสูตรคำนวณเดินบนสูตรที่1ของเรานะคะ ที่ลงให้ท่านผู้ชมนะคะ ในงวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข7เลข0และเลข2นะคะ เลข7เลข0และเลข2นะคะผลรางวัลนะคะออกมาแล้วในงวดวันที่1กันยายนนะคะ3ตัวบนออก997 997นะคะเพราะฉะนั้นเลขเด่นของเราที่คำนวณได้นะคะ เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะ เลข7ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก997นะคะคืองวดวันที่1กันยายนนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่16กันยายนพ.ศ. 63นะคะท่านผู้ชม สูตรคำนวณสำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะเดินบนก็ขอแนะนำท่านผู้ชมให้รับทราบกันต่อนะคะ ก็เข้ามา3งวดแล้วเพราะฉะนั้นงวดนี้ก็เป็นงวดที่4ทางเราขอแนะนำการคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะ สูตรนะคะเอาหลักร้อยบวกหลักหน่วยบนนะคะบวกหลักหน่วยล่างบวก3บวก2นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะสูตรที่1ก็ ลงให้ท่านผู้ชม3ตัวเลขเด่นนะคะ3ตัวเลขนะคะสำหรับสูตรคำนวณนี้นะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะสำหรับสูตรที่1หลักร้อยบนนะคะเลข9 9บวก7นะคะ16 16บวก8 24 24ได้เลขเด่น4นะคะ4บวก3นะคะได้7 7บวก2นะคะได้9สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรเดินบนในงวดวันที่ 16 กันยายนนี้สูตรที่ 1 ของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข 4 เลข 7 และเลข 9 นะคะเลข 4 เลข 7 และเลข 9 นะคะแนวทางในงวดวันที่ 16 กันยายนนะคะท่านผู้ชมพ.ศ. 2563 จากการคำนวณเลขเด่นของเราสูตรที่ 1 คำนวณได้เลข 4 เลข 7 และเลข 9 นะคะ ตอนนี้เรามารับชมกันต่อสำหรับสูตรคำนวณเดินบนของเราในสูตรที่ 2 นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณที่ 2 นะคะก็เราลงให้ท่านผู้ชมนะคะในงวดวันที่ 1 กันยายนในงวดวันที่ 1 กันยายน 63 นะคะพ.ศ. 63 นะคะ สูตรคำนวณของเรานะคะคำนวณได้เลขเด่นเลข 7 และเลข 2 นะคะท่านผู้ชมได้เลข 7 และเลข 2 นะคะผลรางวัลได้ออกมาแล้ว 3 ตัวบนออก 997 นะคะ 997 เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นของเรานะคะเข้าตัวเลขเด่นเลข 7 นะคะในงวดนี้เลข 7 ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะคะท่านผู้ชม 3 ตัวบนออก 997 นะคะคืองวดวันที่ 1 กันยายนนี้นะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรคำนวณนี้ก็ผ่านมาแล้วนะคะในงวดนี้เพราะฉะนั้นทางเราก็ขอเอามาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อแนวทางในงวดวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2563 นะคะ เรามารอลุ้นกันต่อนะคะว่าสูตรคำนวณของเรานะคะจะผ่านอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชม สำหรับสูตรคำนวณที่ 2 นะคะขอแนะนำท่านผู้ชมนะคะเอาหลักหมื่น3ครั้งบวกหลักร้อย3ครั้งบวกหลักหน่วยบนนะคะบวกกับ5คงที่นะคะ สำหรับสูตรคำนวณที่ 2 นี้ก็ลงให้ท่านผู้ชมแค่2ตัวเลขเท่านั้นนะคะ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักหมื่นนะคะ3ครั้ง9คูณ3นะคะ27ได้เลขเด่น7บวก หลักร้อย3ครั้ง9คูณ3 27ได้เลขเด่น7นะคะ บวกหลักหน่วยบนนะคะเลข7 7บวก7 14 14บวก7 21ได้เลข1นะคะ1บวก5นะคะได้6สำหรับผลออก เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับสูตรคำนวณวิ่งบนในสูตรที่ 2 ของเรานะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดวันที่ 16 กันยายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข 1 และเลข 6 นะคะเลข 1 และเลข 6 นะคะสำหรับสูตรคำนวณที่ 2 นะคะท่านผู้ชม ในงวดวันที่ 16 กันยายนนี้นะคะขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะทั้ง2สูตรนี้ก็ไม่มีตัวเลขชนกันเลยนะคะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะ จ้ะ ยังไงก็เรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ไม่ถูกนะคะงวดต่อมาขอให้ทุกท่านถูกนะคะ คำเตือนนะคะแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ยังไงก็สำหรับการคำนวณสูตรของเรานะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆนะคะแล้วเราพบกันใหม่ในงวดต่อไปเรื่อยๆนะคะสวัสดีค่ะ